ก็พอ
ไม่ต้องยิงกูหรอกนะกูไม่มีช่องกูมันไม่ได้ใหญ่โต
ช่องเหี้ยๆอย่างนี้ปิดไปก็ดี
ไอ้ใจตีนกูเลยนะ รถเวลาลุงพลแต่ตอนแรกมันบอกว่าอะไรเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมมันบอกว่าลุงพลไม่ได้อยู่ในวันในงานวันศพวันนั้นลุงพลยืนหัวโดอยู่คลิปวิดีโอก็ล่อนไปอยู่
ก็มึงโง่อย่างนี้ไง ถึงไม่รู้เรื่องอะไร อีนางคว้านรกอีนางคว้าทะทัก ที่เขาพูดเขาหมายถึงว่าหลังจากเผาศพเสร็จแล้วลุงมึงทำไมไม่มาทำอะไรเลยเขาจะทำพิธีสวดบ้านบางสกุลกันทำไมลุงมึงไม่มาทำอะไรเลย ไปยืนเป็นพระเอกมิวสิกอยู่ ทำซึ้ง บีบน้ำตา ทำน้ำตาเบ้าน้ำตาคลอมองดูไม้ข่มเหงอะ มองดูไม้ข่มเหงดูว่าไม้ข่มเหงจะล้มไหม น้องจะยอมไหม น้องจะยอมไปแบบ สงบสงบไหมคนอื่นเขาไปเตรียมตัวกันที่จะทำวัดเย็นสวดมนต์เย็นแต่มึงมายืนเป็นลุงมึงเนี่ยมายืนเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโออยู่เนี่ย มายืนมองไม้ข่มเหงตามคำโบราณที่เขาว่า ว่าถ้าไม้ข่มเหงมันล้มคือคนตายไม่ยอมแล้วก็จริงน้องไม่ยอมที่ล้มมาอันเดียวดีนะไม่ล้มสี่อันถ้าล้มสี่อันป่านนี้ลุงมึงไม่ต้องโกนหัวหรอกหัวโขลน โขลนไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว แต่นี้น่ะล้มแค่อันเดียว ยืนรอกินถ่านด้วยแล้วก็ยืนรอไม้ข่มเหงด้วยว่าจะล้มไม่ล้ม อย่างโง่สิ อีนางฟ้านรก กูบอกแล้วให้หาของกินดีๆมากิน
ลุงพลยืนหัวโดอยู่จริงๆนะคะแต่มันเอาไปพูดอีกว่าลุงพลไม่ได้อยู่
สวัสดีคุณวีรพงศ์ ยืนหัวโดอยู่ข้างเตาเผา
มันใช้ได้ที่ไหนวะกูก็งงใจกูนั่งดูมาตลอดเวลาเออนะนี่ใส่ร้ายป้ายสีเขาโอ้โหมันใส่จริงๆเลยอ่ะมันจะเล่นลุงพลไม่ได้อ่ะคิดดูแล้วกันเนี่ยถามหน่อยว่า
ก็มึงโง่ไง มึงโง่ ก็มึงโง่ ถามอะไรอ่ะ
พวกเราจะยอมเหรอพวกเราเนี่ยเจ็บใจมาตั้งแต่เจอศพน้องจนลงมาจนถึงวันนี้ ลุงพลก็ยังไม่เป็นยังไม่มีความยุติธรรมให้กับเขาเลยมันน่าสงสารขนาดไหนในเมื่อครอบครัวของมึงเนี่ยเวลากูนั่งฟังมึงพูดนะอีแม่น้องผลไม้นี่พูดเห็นแก่ตัวมากๆเลยนะนะตอนที่มันด่าตาน่ะด่าตาชาญน่ะบอกว่าตาชาญน่ะเคยมีลูกไหมเคยเสียลูกแบบนี้ไหมตาชาญอย่ามาพูดแบบนี้เอ้าคนเราทุกคนเขาก็เสียกันหมดนั่นแหละนะลูกเสียลูกตายก็ต้องเสียแต่วันตายทำไมมึงไม่สนใจแต่
ลูกตายลูกเสีย แต่เขาไม่นั่งมาว่าทับถมลูกตัวเองไม่นั่งมานั่งทับถมคนที่สูญเสียว่ายอมยอมกันไปนู่นนี่นั่นหรอก ผู้สูญเสียก็ต้องการความเป็นธรรมต้องการทวงทวงคืนความยุติธรรมต้องการให้ลูกลูกเขา หาคนร้ายมาลงโทษแต่จะมายอมยอมกันไปได้ยังไงมายอมยอมกันได้ยังไง
มึงมาสนใจไอ้วันที่เขาเผาไปแล้วมึงไปสั่งให้เผาไปแล้วพี่จำนงสวัสดีค่ะนะพี่อ่าพี่เกียเกียวสวัสดีค่ะนะถูกไหมมึงมาสนใจอะไรเวลานี้มึงมาสนใจตอนที่เขาเผามึงมาสั่งให้เผาไปแล้วทำไมมึงไม่เก็บศพเอาไว้ล่ะมึงเอาไปเผาทำไมกูถามแค่นี้แหละ